ผมเองนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ชลบุรีนะครับบางแสนอยู่
สตรีทฟู้ดไปชลบุรี
ใช่ครับร้านแรกนะครับเป็นร้านไอศครีมรสชาติขนมไทยครับเช่นกล้วยตากขนมตาลนะครับข้าวหลามหนองมน
โอ้โห
และอีกเพียบเลย
โอ้โหอย่างนี้ไปซื้อเป็นของฝากได้ด้วยนะเนี่ย
ครับส่วนร้านที่2นะครับเป็นขนมโตเกียวแป้งกะทิครับมีชีสถ้าอยากจะดูแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ว้าว ไปดูครับชอบกินมากๆเลย
เปิดประเดิมร้านแรกกับไอศกรีมสุดแหวกที่ซ่อนความละมุนมาในรูปแบบขนมไทย ไอศครีมของคนไทยที่ฉีกแนวนำขนมไทยรสชาติต่างๆมาครีเอทลงในไอศกรีมพร้อมท็อปปิ้งที่แปลกใหม่อีกมากมายให้อารมณ์เสมือนเราได้กินไอศกรีมแต่กำลังกินขนมไทยอยู่นั่นเองซึ่งรสสัมผัสแบบเดียวกันกับขนมแต่ละชนิดที่เราเคยกินไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามหนองมนขนมตาลหรือจะเป็นกล้วยตากโดยเนื้อไอศกรีมจะมีความหนึบเนียนไม่เหลวมีเนื้อไอศกรีมให้ได้เคี้ยวมีรสชาติที่หวานกำลังดีกลมกล่อมไม่เลี่ยนตัดกับรสชาติของท็อปปิ้งที่เราเลือก match ด้วยแล้วก็เข้ากันได้กับทุกรสชาติเลยทีเดียว ใครที่กำลังมองหาของฝากในช่วงปีใหม่ที่มาในรูปแบบไอศกรีมแล้วล่ะก็ไอศกรีมขนมไทยคือตัวเลือกที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครแถมยังเลือกเปลี่ยนรสชาติได้แบบไม่ซ้ำจำเจในการส่งต่อความสุขที่มาเป็นไอศกรีมเย็นๆสุดแหวกแนวแบบนี้น่าสนไหมล่ะครับ ก็มาอร่อยกันต่อกับขนมโตเกียวแป้งกะทิ ซึ่งแป้งโตเกียวของที่นี่จะฉีกแนวกว่าแป้งโตเกียวทั่วๆไปที่เขาจะใช้นมเป็นส่วนผสมแต่ร้านนี้ใช้แป้งผสมกะทิทำให้แป้งโตเกียวมีความหอมตลบอบอวนกว่าปกติทั่วทั้งร้านตัวแป้งเน้นความกรอบแถมยังเอาใจคนรักชีสด้วยการนำชีสมาครีเอทลงในเมนูต่างๆทำให้ได้รสสัมผัสที่แปลกใหม่ได้ทั้งกลิ่นกะทิกลิ่นชีสที่ไม่เหมือนใครเรียกได้ว่าให้อารมณ์เสมือนกำลังกินทองม้วนกินโตเกียวในเวลาเดียวกันนั่นเอง อีกหนึ่งร้านโตเกียวที่ไม่ควรพลาดกับรสสัมผัสของแป้งกะทิที่ดีไซน์อยู่ในโตเกียวแต่ละรสนึกถึงโตเกียวแป้งกะทิก็ต้องโตเกียวร้านนี้โตเกียวคุณย่านั่นเอง
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง TheBigKitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ย